นี่ก็จะเป็นกิจกิจกรรมครอบครัวของมุลินนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เป็นวัน Bank Holiday เนาะก็จะเป็นวันหยุดของที่นี่อะไรเงี้ยนะคะ ก็พากันมาที่ park นะคะทุกคนพาวิลเลียมมาที่ park กะว่าจะพาวิลเลียมมาเล่น playground อะไรเงี้ยเออนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากต้องต่อแถวเล่นกันอะไรเงี้ยปกปกติพวกลินก็พยายามเลี่ยงนะคะ อยู่ใจเมืองตัวอ่า Manchester อะไรเงี้ยคนจะเยอะมากนะคะทุกคนอ่าแต่ถูกใจแม่ตรงไหนรู้ไหมคะ ดอกไม้ค่ะทุกคนมันดอกดอกไม้ก็มันสวยมากสวยแบบสีสันแบบโอ้ยเขาจัดได้ดีมากๆอะไรเงี้ยอยากนั่งชิลๆจิบกาแฟอะไรเงี้ยแต่ทำไม่ได้นะคะอ่าต้องวิ่งตามลูกไปอะไรเงี้ยแต่โชคดีคือมากับคุณพ่ออะไรเงี้ยลินก็เลยได้มีโอกาสเก็บบรรยากาศสวยๆให้ดูนะคะวิลเลียมเดินตามเสียงเพลงค่ะทุกคนเสียงเพลงเป็น rave นะคะทุกคนวิลเลียมชอบมากเลยนะคะลินจะมาเล่าให้ฟังเนาะ rave นี้คือเป็นแบบตั้งแต่เด็กๆนะคะจนไปถึงอ่าไม่จำกัดอายุอะไรเงี้ยเป็น Family เนาะแต่ว่าอ่า rave ที่นี่นะคะคืออ่าเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรที่ขึ้นชื่อของวัยรุ่นมากๆเลยนะคะมีการจัด festival บ่อยมากๆเลยนะคะอ่าแนวดนตรีก็เป็น Dance Music นะคะ อี ดี เอ็ม House Music อะไรเงี้ยมีจัดที่ Manchester บ่อยมากค่ะทุกคน